สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาสู่ช่อง SAMONSEI กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อตัวกระเป๋า LV หรือ Louis Vuitton นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ากระเป๋า Louis Vuitton ครับสำหรับบางรุ่นแล้วก็บางแบบนะครับ เราสามารถรับบริการที่จะเป็น hot stamping ได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่ชื่อตัวเองลงไป บนตัวผลิตภัณฑ์เราได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาขอแชร์นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกๆของทุกๆอย่างที่เราซื้อจะสามารถที่จะ stamping ได้นะครับรวมไปถึงตอนนี้ Louis Vuitton เขาก็มีกฎระเบียบออกมาในการ hot stamp แล้วว่า ของจะต้อง stamp อะไรได้บ้างอะไรไม่ได้นะครับรวมไปถึง product ไหนที่ใช้ได้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เนื่องจากเป็นประสบการณ์โดยตรงของผมก็จะขออัปเดตที่ปีนี้แล้วกันนะครับ คือปี 2022 นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะครับว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะซื้อของน้อยลงแล้ว เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างผมอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากนัก รวมไปถึงผมอาจจะมีประสบการณ์แค่ตัว line product ของเป็นผู้ชายเท่านั้นครับของผู้หญิงนะ อาจจะไม่ได้เคยคุ้นเคยหรือ familiar มากนักนะครับ ก็อาจจะแบบตกหล่นไปบ้างนะครับ แต่คิดว่าทั้งหมดนี้ก็น่าจะครอบคลุมในส่วนของ product ของ Louis Vuitton ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะขอแนะนำก่อนว่าตัวการ hot stamping เนี่ยมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature ของแบรนด์นี้นะครับ ก็คือว่า เราสามารถที่จะทำเป็น customize เป็น identity ของเราได้ ไม่อยากให้กระเป๋าเราไปซ้ำใครนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Louis Vuitton เนี่ยนอกจาก hot stamping ก็จะมีการทำพวกลายต่างๆ ลายพิเศษอื่นๆที่เราเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นลาย World Tour หรือว่าที่เป็น Mon Monogram ที่เป็นสีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าแบบนั้นก็คือจะใช้อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่า Product ปกตินะครับ อย่างเช่นตัว Keep On ครับ มันก็จะมีเป็นลาย World Tour หรือว่า Mon Monogram อะไรเงี้ยที่เป็นสีๆหรือว่าใส่ชื่อเราได้นะครับ ซึ่งอันนั้นเวลาเราสั่งมันจะต้องใช้ lead time หรือระยะเวลาในการสั่งแล้วก็รอสินค้าค่อนข้างนานครับ อย่างที่ทราบตอนนี้อัปเดตประมาณ 2 เดือนประมาณนั้นนะครับ ก็คืออย่างต่ำคือเราไม่สามารถที่จะซื้อแล้วก็ที่เมืองไทยเขาไม่ได้มีตรงนั้นให้ทำก็คือต้องสั่งจากที่เมืองนอก แล้วก็กว่าจะได้ก็ค่อนข้างนาน รวมไปถึง Product เนี่ย ราคาเขาเรียกว่า gap ราคามันจะ up ค่อนข้างเยอะกับการที่เป็น customize ที่เป็นชื่อเราหรือในแบบของเรา อย่างเช่นตัว Passport Cover นะเพื่อนๆอาจจะเห็นได้ว่าจริงราคาที่เป็น basic ที่จะเป็น canvas อะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ตัวที่เป็น My World Tour หรือว่า Mon Monogram เนี่ยจะราคาสูงไปอีกประมาณ 6,000 เลยมั้งก็จะอยู่ที่ประมาณ 17,000 ซึ่งราคามันค่อนข้างเยอะสูงกว่ากันเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นข้อดีก็คือว่าแน่นอนว่าเราได้คุณภาพจากตัวโรงงานหรือไม่ต้องเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะออกแบบได้เองนะครับ แต่เขาก็จะมีตัว pattern ให้เราเลือกนะครับ คือในส่วนของช่องไฟหรือว่าการกระจายของตัว ที่เราสแตมป์บนนั้นมันจะมีถูกบล็อกมาเป็นบล็อกบล็อกอยู่แล้วเพียงแค่เราเอารูปอะไรเงี้ยมาใส่นะครับ ซึ่งสาเหตุส่วนตัวนั้น อันนี้อาจจะยังไม่ได้เข้าเรื่อง hot stamping นะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าส่วนตัวที่ไม่ได้ซื้อพวกตัว monogram หรือว่า hot stamping เนี่ยจริงมันก็มีอยู่ไม่กี่ประการนะครับก็คือว่า อย่างแรกนะครับก็คือว่าระยะเวลามันค่อนข้างรอค่อนข้างนานนะครับเป็นคนที่สมมติถ้าอยากได้ของอะไรก็คือว่า ไม่อยากรอนานขนาดนั้นแค่อาทิตย์2อาทิตย์ก็ถือว่านานพอแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเดือนคิดว่ามันไม่ได้เป็นของที่อยากได้แล้วต้องอดทนรอขนาดนั้นก็เลยคิดว่าไม่เอาละกันนะครับอย่างที่2ก็คือถ้าเพื่อนๆดูพวกไลน์ที่เป็น World Tour อย่างเงี้ยนะมันจะเป็นสแตมป์เป็นรูปแบบประเทศต่างๆมันจะมีญี่ปุ่นแคนาดาอเมริกาอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีประเทศไทย ก็คือส่วนตัวคิดว่าถ้าเราเป็นคนไทยเนาะนี่อาจจะความเห็นส่วนบุคคลนะก็คือว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราก็อยากได้อะไรที่แบบมันเป็นประเทศไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่า ถ้าเกิดเราจะเว้นช่องนั้นเอาไว้มันก็เหมือนกับมันก็ขาดทุนตรงที่ว่าแทนที่มันอัพราคาไปต้อง 6,000 แล้วแต่เราไปเว้นช่องนั้นแล้วเราไม่สแตมป์อะไรไปเนี่ยก็รู้สึกว่าเสียดายก็เลยไม่ได้สั่งนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าก็เลยไม่ได้สนใจในส่วนของเรื่อง World Tour แล้วก็ที่เป็น monogram เพราะว่าเรื่องของ monogram ที่เป็นตัว เป็นแถบสีๆอะไรก็คิดว่ามันดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็เลยตัดสินใจไม่ทำแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดที่จะทำก็คือตัว hot stamping นะครับก็คืออัปเดตล่าสุดจากที่ผมเคยรีวิวไปทั้งหลายก็จะเป็นตัว passport cover ที่ผมเคยรีวิวไปคลิปล่าสุดนะเป็น product ที่เป็นหนังนะครับไม่ได้เป็นตัว canvas ก็ตอนนั้นก็ได้ไปอัปเดตความรู้มากเลยว่ามันมีกฎระเบียบเพิ่มเติมยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกก่อนละกันครับว่า ตัว material ที่เราจะทำการ hot stamping ได้เนี่ยจะต้องเป็นหนังเท่านั้นครับก็คือหนังแท้ที่จะสามารถทำไป hot stamping ได้เนื่องจากว่าจะต้องก่อนบอกก่อนว่า เครื่องมือในการทำ hot stamping ครับก็คือการใช้อาศัยความร้อนกดอัดทับลงไปบน material หรือตัว product ของเราอะนะครับเพราะว่ามันจะต้องสลักแล้วก็ทำให้หนังมัน เป็นตัวอักษร เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ material อื่นไม่ว่าจะเป็น canvas อะไรเงี้ยมันเป็น หนังเทียมเป็นพลาสติกเป็นผ้าอะไรเงี้ยการที่เรา stamp ไปบนนั้นมันจะทำให้ material มันเสียไปเลย แล้วก็มันจะแบบไหม้ไปเลยอะไรเงี้ยมันจะทำให้ product เราเสียหายได้ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เป็น canvas ทั้งหลายก็คือไม่สามารถที่จะทำ hot stamping ได้นะครับ จะทำได้เพียงเฉพาะที่เป็น material ที่เป็นหนังแท้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าหนังหลาย ๆ อันนะครับ ก็มีความแตกต่างกันว่าหนังแต่ละแบบก็ไม่ใช่ว่าทุกแบบจะทำ hot stamping ได้นะ บางแบบทำแล้วก็ไม่สวยเท่ากับบางแบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู 2 อันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว Keep All ของผมครับก็คือใบแรกที่ผมซื้อเลยคือใบนี้ผมไม่รู้หรอกว่าเขามีบริการ hot stamping นะครับแต่ว่า SA เขาแนะนำนะครับว่า เป็นแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าอันนี้มันคือคล้ายๆ luggage tag กันนะเวลา hot stamping จะสังเกตว่า material ของเขาอ่ะมันเป็นหนังเรียบมันเงานะครับเพราะฉะนั้นหนังแบบนี้จะทำการ hot stamping ออกมาแล้วได้สวยที่สุดก็คือว่ามันจะเห็นตัวอักษรเราชัดเจนนะครับแล้วก็ใส่สีใส่อะไรเนี่ยมันจะชัดแล้วก็ไม่ลอกล่อนนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับทาง Louis Vuitton เขาจะมีให้เราสามารถที่จะ contain ตัว alphabet ได้3ตัว maximum นะครับก็คือ ตัวเนี่ยครับอย่างของผมชื่อย่อมาจากชื่อจริงแล้วก็นามสกุลอะไรเงี้ยนะครับก็คือว่า S จุด P นะครับคือจุดเนี่ยก็จะนับเป็น1ตัวอักษรแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็น S J P S อะไรเงี้ยมันก็จะได้ประมาณ3ตัวนะครับแล้วนอกจากนี้ในส่วนของขนาดฟอนต์นะก็จะสามารถกำหนดเองได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ประมาณขนาด น่าจะขนาดกลางประมาณนี้นะครับมันจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็คือว่าเวลาเราสแตมป์เนี่ย ก็คือทาง SA ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับแล้วก็รวมไปถึงสีก็จะมีสีหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีทองอย่างเงี้ยแต่น่าจะมีสีเขียวสีอะไรเงี้ยน่าจะมีหมดนะครับแต่ว่านี้เลือกเป็นสีเงินเพราะว่ามันจะได้เข้ากับพวกอะไหล่พวกซิปพวกตะขออะไรก็จะเลือกเป็นสีเงินไปเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นหนังที่เป็น อันนี้มันเป็นหนังแท้นะครับมันไม่ใช่แคนวาสกระเป๋าเพราะฉะนั้น หนังแบบนี้ที่เป็นเรียบๆอะไรเงี้ยก็คือว่าจะ hot stamp ออกมาได้สวยสุดแล้วก็คนทนทานมากที่สุดนะครับในส่วนของการกะระยะอะไรเงี้ยทาง SA เขาก็เป็นคนทำให้นะครับก็ลองหามือดีๆนะครับดูว่าเขา กะได้กลางมากน้อยเท่าไหร่นะครับตามจริงประสบการณ์ส่วนตัวคือเวลาเขาทำ hot stamping เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเราเป็นคนที่ ซีเรียสเรื่องในส่วนของความสวยงามอะไรเงี้ยนะก็สามารถที่จะอยู่กับเขาได้นะคอยกำกับว่าเอ้ย มันกลางหรือยังมันเบี้ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวก็เคยทำนะแล้วก็แบบปล่อยให้ SA เขาทำเองแล้วก็ส่งมาให้เนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ได้ดั่งใจรวมไปถึงเวลาเราสั่งเขาหรือขออะไรเงี้ย เราจะเขียนได้ไม่ครบถ้วนตามที่เราต้องการพอออกมาแล้วเราก็จะแบบอึ้งๆนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งโชคดีว่าของชิ้นนั้นมันไม่ค่อยแบบ ราคาไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะก็เลยไม่แนะนำให้เราปล่อยของไว้กับ SA ซึ่งบางทีอ่ะ เขาก็ชอบบอกว่าถ้าเกิดเขาคิวไม่เยอะถ้าเกิดเขาคิวเยอะเขาจะขอแบบทำพรุ่งนี้หรือต้องรออะไรเงี้ยซึ่งแบบ ก็แล้วแต่คนอะเนาะบางคนที่แบบว่าไม่มีเวลาที่จะรออะไรเงี้ยแบบ ก็คงต้องปล่อยให้เขาทำไปถ้าเป็นไปได้นะอยากให้อยู่ ดูเขาทำดีกว่าจะได้ช่วยกำกับกันได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นอกจากหนังเรียบแบบนั้นใช่ไหมครับที่ผมบอกแล้วก็คือเป็นหนังที่เหมาะกับการ hot stamping มากที่สุดนะครับ คือหลายๆ product ของผมอะถ้ามีโอกาสที่จะทำเนี่ยก็คือจะทำทุกๆชิ้นนะยกเว้นแบบบางไหนชิ้นไหนที่มีข้อจำกัดมากๆก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็อย่างสมมุติตัวที่เป็น City Keep All ตัวนี้ใช่ไหมครับผมก็คือว่าตัว luggage tag มันเป็น canvas มันไม่ใช่หนัง เพราะฉะนั้นชิ้นนี้มันไม่สามารถที่จะทำ hot stamping ได้นะครับเพราะว่าถ้าทำแล้วคือคิดว่ามันน่าจะละลายแล้วก็ไหม้ไปเลยก็ไม่สามารถทำได้นะครับรวมไปถึงของต่างๆนะครับที่อยู่ใน ซอกหรือว่าอยู่ในสิ่งที่มันลำบาก ต่อการเครื่องเข้าไปกดทับเนี่ยก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวสมมุติตัวเป็น key pouch อันนี้นะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าข้างนอกมันเป็น canvas นะแต่ข้างในมันเป็นหนังใช่ไหมครับ แต่เราไม่สามารถที่จะ hot stamping แบบคล้ายๆแบบที่มันเขียนว่า Louis Vuitton อะไรอย่างนี้ได้เพราะอันนี้มันมาจากโรงงานอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเครื่องมือที่ในส่วนของการปั๊มมาจะเป็นคล้ายๆแบบแม่พิมพ์กดทับโดยตรงอะไรอย่างนี้มันไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ข้างในได้อะไรเงี้ยมันเลยไม่สามารถที่จะทำการ hot stamping ได้ครับเพราะฉะนั้น surface ในการที่จะทำ hot stamping มันจะต้องอยู่ภายนอกแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแบบ ไม่ได้อยู่ในซอกไม่ได้ถูกอะไรปิดทับอะไรอย่างนั้นซะมากกว่านะครับ Product ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นตัวใส่ key holder ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือลองทำเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าตอนนั้น ให้น้อง SA เขาทำนะ จริงๆเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรนะเขาแบบ ไม่กล้าทำแต่ก็ยืนอยู่กับเขาอ่ะแบบประมาณว่าช่วยลุ้นประมาณนั้นแบบทำได้ไหมแล้วก็แบบคอยดูอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดใครดูในส่วนของรีวิวแยกก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ จะเป็น S กับ P อย่างนี้นะครับ แต่นี้จะบอกว่า Surface ในส่วนของหนังเห็นไหมครับ มันจะเป็นหนังแบบ มี grain หน่อย น่าจะเป็นหนัง taiga หรือหนังอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างมีตะปุ่มตะป่ำนิดนึง เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการปั๊มพวก Surface แบบนี้แน่นอนว่าตัว S กับตัว P บางทีเวลาเราใส่สีเข้าไปเนี่ย สีมันจะ ติดไม่ดีเท่าไหร่ คือเพราะว่า grain มันมีความแบบหยักมีนูนมีสูงมีต่ำอะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัวสี พิมพ์ไม่ค่อยติดนะครับ แต่ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ย มันก็เห็นเป็นรอย grain จริงแหละ แต่ว่าสีลอกไหมถามว่ามันไม่ลอกนะครับ มันก็คือยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นหนังแบบนี้ก็สามารถ hot stamping ได้นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือว่า ตัว surface ของตัวที่พิมพ์มันจะต้องอยู่ด้านนอกอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวแม่พิมพ์มันสามารถกดได้ แล้วเวลาเขาใส่ก็จะมีตัวหนีบอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือหนีบเข้าไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี้ยเราใส่แบนๆมันก็จะสามารถหนีบเข้าเครื่องไปแล้วก็ stamping ไปบนนี้ได้ เพราะฉะนั้น surface ตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็คือว่ามันจะต้องเป็นตัว ของที่สามารถเข้าไปในแบนๆ คือสามารถเข้าไปหนีบได้ เพราะถ้าเราไม่หนีบ เวลาเรากดตัว stamp เนี่ย product เราอาจจะเอียงหรือบิดเบี้ยวได้ มันทำให้มันไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปอันที่2นะครับ ก็จะเป็นตัว card holder นี้นะครับ ตัว card holder นี้นะครับ ผมก็ตั้งใจว่า อยากทำทุกชิ้นนะอย่างที่บอกไปนะว่าแบบ ทุกอย่าง แบบกะว่าให้มีแต่ชื่อเราอะไรเงี้ยเป็นแบบ customize อะไรเงี้ยก็เลยทำนะ ถ้าเกิดดูรีวิวแยกก็จะเห็นนะ พอดีว่าอันนี้เป็นหนัง taiga นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหนังมันค่อนข้างมี grain หน่อยนะครับ อันนี้มันเป็น LV ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะ ผมให้น้อง SA เขาปั๊มให้เป็น SP ตรงนี้นะครับ คือจะบอกว่าใช้เวลาในการตัดสินใจว่าจะสแตมป์ตรงไหนเนี่ยนานกว่าเลือกของอีก เพราะว่าแบบตรงมุมก็ดีตรงกลางก็ดีหรืออะไรเงี้ยมันสามารถคิดได้เยอะอะไรเงี้ย ก็คือ LV มันอยู่ด้านนี้ใช่ไหมตอนแรกผมก็ว่าหรือว่าจะสลับมุมด้านนี้ดี แต่ก็ตรงกลางน่าจะสวยกว่า ก็เลยอ่ะเป็นตรงกลาง อันนี้คือผมอ่ะไม่ได้ใส่สีนะ คือแบบ ทำให้มันล้อตามตัว LV ข้างหน้าคือแบบเป็นแค่ปั๊มลงไปตรงกลาง ผมก็เลยอ่ะใส่แค่ S กับ P แบบไม่ต้องใส่สีตรงนี้อยู่ตรงกลาง ก็จะเป็น S จุด P อันนี้จะเห็นว่าฟอนต์มันจะเล็กกว่าตัวที่เป็น ตัว Keep All นะครับ จะคล้ายๆกับตัว Key Holder เมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับที่ผม ไปอัปเดตข้อมูลมากับ SA นะ คือแต่ก่อนนะผมก็ยังพูดง่ายๆคือประสบการณ์ยังน้อย แล้วก็ ไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันมีกฎอะไรบ้างในการทำก็จะ คุยกับ SA คือเริ่มสนิทไงก็เลยแบบขอมากกว่าหนึ่งได้ไหมแบบอยาก hot stamping มากกว่านั้น ซึ่งความจริง คือผมเว้นระยะในการซื้อไปค่อนข้างนานจากตัว Key Holder มาตัวสู่ตัวที่เป็น Passport Cover ตัวนี้นะ ก็ตอนแรกอะตั้งใจแล้วว่า Passport Cover อย่างที่บอกทุกคนไปนะว่าแบบ มันจะมีลายพวกMy World Tour หรือว่า Monogram อะไรเงี้ยความหัวหมอไงก็เลยแบบ ทำอย่างนั้นนะมันก็ไม่สีไม่ได้สวยราคาก็แพงรอก็นาน หรือว่าเราจะทำ hot stamping เองดี ก็คือกะซื้อเดี๋ยวมาให้ SA อ่ะรู้จักกันใช่ไหมเดี๋ยวให้นางอ่ะช่วยปั๊มให้ตามใจชอบเลย เราก็คิดมาอย่างนั้น ก็เลยแบบ เรากล้าดีเลยนะ แบบประมาณว่าคือเหมือนกับบอกเขาเลยว่างั้นขอจองนะช่วย import มาให้หน่อยคือสนิทกับที่ไอคอนสยาม ก็เลยตอนนั้นรู้สึกของเขาไม่มีเขาเลยต้องโอนจากพารากอน ตัวเองก็คิดว่าโอเคได้ละ แล้วเราก็รู้ว่ามันสแตมป์ได้บนเฉพาะ material ที่เป็นหนัง ก็เลยคิดว่าแบบ ต้องซื้อที่เป็นหนังเพื่อจะทำ hot stamping ได้ ก็เลยสั่งเป็นรุ่น Taiga แบบนี้มา มันจะคล้ายๆกับตัว card holder เมื่อกี้เลยแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม มันจะคือหนัง texture เดียวกัน มีคำว่า LV อย่างนี้ ก็เลยบอก วันนั้นก็ไม่รู้นะ ก็เลยบอกเขาว่า เนี่ยเดี๋ยวซื้อช่วย hot stamping ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือตัวเองอ่ะก็คือแบบ อยากได้อยู่ว่าที่เป็นคล้ายๆ World Tour อะไรเงี้ย แต่แบบ เรื่องของ ข้อจำกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบประเทศไทยอะไรเงี้ยมันไม่มีก็บอกเขาว่าเดี๋ยวจะขอเลือกตัวที่เป็นตัวแม่พิมพ์มาเอง แล้วก็ลอง ตกแต่งดู ปรากฏว่า SA เขาบอกว่า ไม่ได้ คืออย่างนี้ผมจะบอกว่า เนื่องจากว่า LV ตอนนี้เขามีกฎตรงที่ว่าลูกค้าไม่สามารถที่จะ hot stamping บริเวณ surface ด้านหน้าได้หมดเลย มันจะทำให้เสียภาพลักษณ์ของหลุยส์วิตตอง อันนี้คือกฎ เด็ดขาดของเขา ผมว่าคิดไปคิดมามันก็จริงอ่ะ ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วอยากสแตมป์ไปทั่ว แบบสแตมป์ตรงไหนได้ มันจะทำให้ภาพลักษณ์แบรนด์เขาเสีย อย่างบางคนเขาอาจจะไม่ได้แคร์เรื่องแบบว่าความสวยงามอะไรเงี้ย แบบพอใจตัวเองปั๊มตรงไหนก็ปั๊ม มันจะทำให้แบรนด์หลุยส์มันดูแบบไม่ดีอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า surface ด้านหน้าทั้งหมดอ่ะห้าม hot stamping คือถ้า LV ก็จะต้องมีคำว่า LV แค่นี้ ห้ามมา SP ห้ามมาอะไรอย่างงี้ ถ้าจะเป็น SP อะไรมันก็จะต้องเป็น monogram ที่เขากำหนดให้ คือเราสามารถตกแต่งได้จากหน้าเว็บเลย จะต้องเป็นแบบนั้น แต่ถ้ามา hot stamping ที่ช็อป ห้าม condition นั้นเด็ดขาด เราจะทำการ stamp ได้แค่ด้านในเฉยที่มันเป็นแบบ inner เท่านั้นนะครับ คราวนี้โอเค ตอนนั้นก็รู้สึกแบบ แบบ เสียใจนิดนึงอ่ะคือแบบถ้าเรารู้ condition นี้ก่อนนะเราคงแบบ ไม่ซื้อตัว passport cover มาก็ได้คือแบบไม่รู้จะซื้อมาทำไมอะไรเงี้ย ก็เอาไม่เป็นไรไหนๆก็รับปากเขาแล้วว่าจะซื้อก็ซื้อแล้วกันคราวนี้ก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวจะไปจัดเต็มข้างในแล้วกันแบบข้างนอกมันจัดเต็มไม่ได้ละก็จัดเลยคือตอนที่ดู key holder นะ ก็ชอบน้องวิเวียนอยู่น้องวิเวียนคือน้องเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้มันคือน้องตุ๊กตาที่เป็น หน้าดอกไม้ของหลุยส์วิตตองอ่ะ คือตอนนั้นอ่ะเขาก็เสนอนะว่าแบบ หรือจะเอาน้องวิเวียนติดด้านซ้ายไหมแล้วก็เป็นชื่อเราตรงกลางเนี้ยแต่ส่วนตัวคิดว่า มันจะดูรกถ้ามันสแตมป์มากเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่งั้นไม่เอาน้องวิเวียนละกันแล้วก็ น้องวิเวียนมันไม่ได้บอกถึง identity เท่าไหร่ว่าแบบ มันเป็นของเราอ่ะรวมไปถึงถ้ามัน hot stamping แบบเฉยๆอ่ะมันก็เลยจะแบบ ไม่ค่อยสวยมันต้องใส่สีอะไรเงี้ย คราวนี้เราก็บอกว่าไม่งั้นด้านในอะครับเดี๋ยวขอเป็นน้องวิเวียนด้วยก็ได้ก็คือด้านในฝั่งด้านหลังของ passport cover เนี่ยนะจะแบบ ไม่งั้นก็ขอเป็นน้องวิเวียน ใส่มาละกันตรงนี้อะไรเงี้ยนะ ปรากฏว่าเขา คือผมก็ไม่รู้นะว่าวันนี้เป็นรอยเลย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบ SA อ่ะเขาเริ่มแบบ condition เยอะเองหรือเปล่าหรือว่าเขากฎระเบียบเพิ่งออกมาใหม่อะไรเงี้ยผมเอ๊ะแต่ก่อนคุยกันมันง่ายกว่านี้นะการที่เราจะขอให้ stamping มากกว่า1ชุดอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่ซื้อ key card ไปไอ้ตัว card holder ไปเขาก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมายก็เลยแบบ เขาก็บอกว่างั้นเขาขอไปปรึกษาผู้จัดการก่อนว่ามันจะสามารถสแตมป์ได้มากกว่า1เซตไหมผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปจริงไม่ไปจริงอะไรเงี้ยก็รอค่อนข้างนานเขาก็กลับมาบอกว่า ตอนนี้เขาห้าม you stamping มากกว่า1อย่างคือจะเอาชื่อก็ชื่อจะเอาตุ๊กตาก็ตุ๊กตามันจะมีน้องวิเวียนมีตุ๊กตุ๊กมีอะไรเงี้ยประมาณนั้นถ้าจะวิเวียนก็วิเวียนแค่ตัวถ้าจะชื่อก็ชื่อแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมก็แบบโหน้องวิเวียนก็อยากได้นะแต่คิดว่าแบบ โหอยากได้ทั้งสองอันเลยอะไรเงี้ยไหนๆก็ผิดหวังมาแบบตรงสแตมป์ด้านหน้าไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยตัวเขาไม่ให้แบบต่อยังไงก็ไม่ให้จริงๆนะครับก็เลยแบบทำใจแล้วกันงั้นก็เป็นชื่อแล้วกันนะ โอเคเราก็เลือกแบบฟอนต์อะไรจริงๆก็ไม่ได้กะว่าเลือกที่มันจะแบบ แหวกแนวมากนักนะก็คือว่ากะจะแบบเหมือนเดิมมาแหละ S.P แล้วก็ใส่ลงไป ปรากฏวันนั้นน่ะก็นัดแนะกับเขาแหละนี่ขนาดไปห้างตั้งแต่ 10 โมงนะแบบเช้าๆก็ ไปปุ๊บเนี่ยก็บอกเขาว่าติดลูกค้าน่าจะเป็นลูกค้า VIP แหละอยู่ เขาไม่มีเวลาว่างทำให้เราเพราะฉะนั้นถ้าเรารอได้ไหมแต่ส่วนตัวคิดว่าถ้ามันต้องแบบ รอหลายชั่วโมงอ่ะคิดว่าเดี๋ยวเราไปทำธุระอย่างอื่นก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยให้แมสเขาแบบส่งไปให้ตามหลังละกันก็เลยบอกว่างั้นฝากไว้ก่อนนะไอ้เราก็เขียนรายละเอียดแล้วว่าแบบเอาแบบฟอนต์อะไรตัวอักษรอะไรบ้างแต่ลืมบอกว่าเอาตรงไหนให้สแตมป์ตรงไหนนะทาง SA เขาก็เลยกะมาให้สุดท้ายแล้วเนี่ย จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ hot stamping แล้วผิดหวังที่สุด เพราะว่ามันไม่สวยแล้วแบบ มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ แล้วก็ quality มันไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนแบบ คือถ้าดู S เนี่ยทุกคนแทบจะมองไม่เห็นคำว่า S กับ P เลย ตรงเบาๆตรงนี้เห็นไหมคือผมว่าเขาอะสแตมป์แบบ ไม่ได้หนักมากอะนะ คือผมว่ามันจางขึ้นด้วยนะ ตอนซื้อมาใหม่ๆ มันยังเห็นมากกว่านี้นะ คืออาจจะโทษตัวเองแหละว่ามันเป็นหนัง taiga ไม่ใช่หนังเรียบ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ texture อะไรมันจะไม่ชัดเท่ากับตัวหนังที่เป็น luggage tag ของ Keep All แบบนั้นนะ แต่คิดว่าตัว key card ตัว card holder ของเราอ่ะมันยังชัดอ่ะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยชัดเลย เขาก็แบบ ก็เลยคิดว่าเออเนี้ยเราไม่ได้ยืนคู่กับเขาไม่ได้ช่วยเขาทำเพราะฉะนั้นมันเหมือนปล่อยเขาทำไป มันก็เลยแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะนะ แล้วก็ตัวฟอนต์น่ะจริงก็บอกเขาว่าเอองั้นตัวใหญ่ๆแหละ เพราะว่ามันตรงนี้มัน ตัว material มันค่อนข้างกว้างอะไรเงี้ยก็เออถ้าตัวใหญ่ลงไปก็น่าจะดีนะ แต่คิดว่าจริงๆแล้วถ้าเราแบบสั่งตัวเล็ก ก็น่าจะสวยนะ เพราะว่าจริงหลุยส์วิตตองเนี่ยมันเล็กอะ่ะ เพราะตรงนี้มันถ้าเล็กมันก็จะสวย แล้วก็ลืมบอกไปว่าให้มันอยู่ตรงกลาง SA เขาก็คิดไปเองว่าแบบ เอองั้นอยู่ริมมันน่าจะสวย ตรงนั้นก็เลยเซ็งแบบเปิดมาแบบช็อกแบบ โอ้มันมาอยู่ตรงริมอะไรเงี้ย ซึ่งจริงตัวเองอยากได้แบบตรงกลางอะไรเงี้ย ก็เลยแบบค่อนข้างผิดหวังอะ่ะ เราจะไป stamping ใหม่มันก็ไม่ได้แล้วอะ่ะ ขายก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นชื่อเราอะ่ะ จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งข้อเสียก็คือว่าถ้าเรายิ่งใส่ตัวอักษรเยอะราคาขายต่อมันจะยิ่งขายยากแล้วก็ราคาตกเยอะ อย่างเช่นถ้า you hot stamping แค่ S อย่างเดียวโอเคหลายๆคนมันจะมีตัวย่อชื่อ S เนี่ยมันก็สามารถขายต่อได้ง่าย แต่ถ้ายิ่งละเอียดเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งขายต่อค่อนข้างยากอะไรเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งในการ hot stamping ว่าเราต้องกะว่าไม่เผื่อขายอะคือใช้เองดีกว่า ถ้าเกิดขายแล้วเนี่ยราคามันตกแน่นอน เพราะว่ามันมีชื่อของเรา มันไม่สามารถที่จะไป common กับคนอื่นได้เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นฝากไว้เป็นข้อคิดละกันว่า เวลาในการ hot stamping เนี่ยควรที่จะบอก SA ให้ดีๆว่าฟอนต์ขนาดไหนลงสีไหมเอาตรงกลางหรือเอามุม ตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องแบบตำแหน่ง position ว่าจะเอาตรงไหนก็เลยพลาดมันเป็นตรงมุมอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเค วันนี้น่าจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการทำ hot stamping ของ Louis Vuitton นะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะ อยากสนใจแล้วก็เวลาพูดกับ SA จะได้แบบไม่ต้องหน้าแตกแบบผมว่าแบบอยากจะเอา canvas ปั๊มหรือเอาแบบไหนอะไรเงี้ยรวมไปถึงอยากจะได้แบบของเยอะๆแบบประมาณว่าปั๊มหลายๆที่อย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะ ก็ ลองเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับ ก็จะขอสรุปว่าสรุปแล้ว surface หรือว่า material ที่ทำการ hot stamping ได้ก็จะต้องเป็นตัวที่เป็น letter เท่านั้นนะครับ แต่ว่า letter บางอย่าง มันก็ไม่สามารถที่จะปั๊มได้นะครับยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นหนังธรรมดาหนัง taiga อะไรเงี้ย hot stamping ได้ แต่ถ้าเป็นหนังเอติแบบนี้ที่เป็นแบบคลื่นๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้นะ มัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าเขาบอกว่า มันสแตมป์ไม่สวยสแตมป์ไม่ได้รวมไปถึงหนังที่เป็นแบบ ดูนิ่มๆฟูๆอ่ะผมจำไม่ M print มั้งถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ อันนั้นก็สแตมป์ไม่ได้ถึงจะเป็นหนังเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหนังส่วนมากมันจะต้องเป็นหนังที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นเรียบๆอ่ะที่จะทำการ stamping ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ alphabet ก็จะ contain ได้มากสุดแค่3เท่านั้นนะครับก็คือชื่อเราจะมีตัวอักษรได้แค่3เพราะว่าในส่วนของ ตัวหัวที่เขาใส่มันจะใส่ได้แค่3แล้วก็ เราจะเลือกได้แค่ จะทำชื่อหรือจะเอารูปภาพมันก็จะเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งจะเอาทั้งชื่อทั้งรูปอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เขามันเป็นกฎของเขาแล้วก็รวมไปถึง surface ในการที่จะ stamping เนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะทำด้านนอกได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีค่อนข้าง condition เยอะแต่งงมากผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบอย่าง card holder อย่างเงี้ย มันก็ข้างนอกหมดหรือเปล่าไม่รู้มันไม่ได้มีด้านในแต่มันก็สแตมป์ได้เหมือนกัน <laughs> ถ้านี้มันสแตมป์ข้างนอกผมว่ายอมเป็นข้างหลังก็ได้นะแต่เขาก็ไม่ให้ก็เลยไม่ค่อยรู้กฎว่าแบบ หรือมันเป็นแค่ตัวผมหรือมันเป็น แค่แบบ ไม่รู้เหมือนกันนะ condition เพื่อนๆลองไปดูก็ได้แต่ที่ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผ่านมาก็เจอประมาณนี้นะครับก็ ยังไงก็ตามนะครับก็ขอฝากประสบการณ์การแชร์ไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเรามีของใหม่ๆมีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่นั่งฟังติดตามประมาณ20นาทีนะครับก็ เพื่อความเพลิดเพลินเนาะเปิดทิ้งเอาไว้แล้วก็ฟังก็ได้นะครับยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันมาครับสวัสดีครับ